เรามาดูฟางข้าวนะครับที่เกี่ยวไปแล้ว ทิ้งเรี่ยราดนะครับนี่ฮะกองหนึ่งนี่ก็เป็นต้น ส่วนด้านนี้นะครับเป็นข้าวล้ม สังเกตพื้นที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาโรตารี่ใบวายมาปราบดูนะครับว่าจะ ผลงานเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สังเกตไว้เลยนะครับแนวนี้ แนวชิดผนังนะครับ ใบวายก็จะตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายนะครับคำว่าหลากหลายหมายถึงว่าเขาจะไม่แคร์ไม่ได้ซีเรียสว่าหญ้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าว่าเป็นหญ้า ปั่นได้หมดนะครับทั้งฟางข้าว ทั้งใบอ้อยนะครับ รอดูผลงานเขานะฮะ มาแล้วนะฮะ ตัวที่เราใช้จะเป็น โรตารี่ใบวายนะครับที่เราใช้อยู่จะเป็นขนาดเมตรสี่สิบนะครับ มาดูสิ่งที่แตกต่างกันนะครับ ตัวนี้เราตั้งใบมีดนะครับชิดกับพื้นเราจะเห็นพื้นดินนะครับ ด้านซ้ายด้านขวามือนะตรงนี้ ปั่นไปแล้ว ด้านซ้ายมือยังไม่ปั่นนะครับ ตัวเมื่อกี้นะครับที่เราสังเกต ด้านที่เราปั่นไปแล้วก็เหมือนตัวนี้นะครับ จบนะครับเคลียร์ สับออกมานะฮะละเอียดอย่างนี้เลยดูครับ ตัว roller ตัวตั้งนะครับเราสามารถตั้งได้ว่าจะเอาแบบ เลียพื้นดินหรือว่าสูงจากพื้นสักสิบเซนก็ยังได้นะครับเนี่ย ความเกลี้ยงความเนียนของเขานะครับเนี่ย เห็นพื้นดินได้เลยนะฮะ แต่ก่อนก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ปั่นออกมาละเอียดอย่างนี้เลย ดูครับกองฟาง ด้านนี้นะครับ ยังไม่ปั่นแต่ด้านนี้ปั่นไปแล้วนะครับ เมื่อกี้กองฟางก็เป็นลักษณะเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งก็จะปั่นตรงนี้นะครับ เที่ยงปั่นออกมาก็เป็นอย่างนี้ฮะ ไปไปตั้งลำใหม่นะครับ ถ้าจะเป็น แบบฟางแบบตอฟางที่รถเกี่ยวนะครับก็ปั่นได้นะครับไม่มีปัญหา ดูฮะแนวเมื่อกี้นี่ ปั่นไปแล้ว ฝั่งนี้ยังไม่ปั่นนะครับ สังเกตนะครับ พวกฟางพวกตอนะครับเนี่ยฮะที่นอนอยู่ก็เป็นฟางนะครับ ดูสิ ปั่นออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูครับผลงาน นี่ฮะ หายสงสัยนะครับว่าปั่นฟางได้ดีไหมฮะย่อยเลย ตัวเมื่อกี้นะครับที่เป็นตอเป็นต้น เนี่ยฟางนอนอยู่ออกมาเรียดอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวเมื่อกี้นี่ฮะ ฟางฟางที่เหลืออยู่ ที่รถยังไม่ปั่นนะครับกับตัวที่ปั่นแล้วเนี่ย ดูความแตกต่างกันได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ ตัว หก สี่ หนึ่ง หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า Facebook เข้าไปดูกิจกรรมความเป็นไปของเราได้นะครับที่ร้านดูดีการเกษตร ส่วนเว็บไซต์นะครับไปดูราคาสเปคโปรโมชั่นดีๆนะครับที่ เค เอส แอล จี อาร์ ดอท คอม นะครับส่วนคลิปนี้นะครับจบแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณครับ